วันนี้ Luxman Thailand ครับ วันอาทิตย์ฮะสบายๆนะครับ วันนี้มีคนชวนมาครับ ก็คือคนนี้อีกแล้วฮะว่างงานอีกแล้วครับ
ไม่ได้ว่างวันนี้
นั่นคือพี่นัทคิง
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
พี่นัทคิงแห่ง
ทุกคนครับ
แห่งแล้วฮะชมรม
Infinity Supercar ครับผม
Infinity Supercar Club
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งก็เป็นการรวมตัวของ
ซุปเปอร์คาร์ก็หลาย ๆ ยี่ห้อหลายรุ่นนะครับ ก็เราก็อยู่กันแบบด้วยความมิตรภาพนะครับ แล้วก็ในจิตใจชอบรถเหมือน ๆ กันนะฮะแล้วรถซุปเปอร์คาร์ครับ ก็เลยมีกิจกรรมในวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็ทานกาแฟเบา
ทานกาแฟทานข้าวต้มหัว
โอ้โหพูด
เดี๋ยวเจ้าภาพนี่เลี้ยงดีมาก
อิ่มน่าดูดิพุงดิพุง
อิ่มเลย นะครับ
สุดยอดครับ
วันนี้มากันกี่คัน
วันนี้20ครับลงไว้ประมาณนะครับประมาณ
20กว่าคัน จอดนี่เต็มเลยนะ
โอ้นี่เข้าไปในซอกในหลายๆคันเลยครับครับ
หลบอยู่หลายคัน
หลบอยู่หลายคันครับผม
เดี๋ยวแนะนำเพื่อนเพื่อนๆสมาชิกหน่อย
ได้ครับได้ครับก็
เป็นไงฮะคนแรก
ครับผมเอ็มนะครับ มาจากปราจีนเลยครับทริปนี้มากาลาดพี่เฮงผมก็เลยต้องมาครับ
ต้องมาเลย
ใช่ครับ 200 โล
พลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้ครับ
ขับอะไรมาวันนี้
ผมเอากบแก่ 964 ครับ
964โอ้โห
ประทุนด้วย
คลาสสิก
ด้วย
ครับ
คลาสสิกหายากหายากนะครับต่อไปครับ
ครับ ครับ
ครับอเล็กซ์นะ Ferrari 488 มาครับ
488 Spider
สวัสดีครับ ผมเดียครับ Porsche Cayman ครับ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ Lamborghini Gallardo LP 560-4 ครับผม
ตองครับ วันนี้เอา Porsche Panamera มาครับ
Panamera นะครับ
สวัสดีครับ เคนครับ เอา
น้องเคน
GTR มาครับ
GTR นะครับ
ครับสวัสดีครับผมพี่หนุ่มครับวันนี้เอา
พี่หนุ่ม
Porsche Pana มาครับ
พานามานะครับและเจ้าภาพฮะวันนี้เจ้าภาพนะฮะ
Heng Garage
พี่เฮงครับ
ก็รถจอดเฉยๆอยู่ครับวันนี้
ฮะ เดี๋ยวจะให้พี่เฮงเนี่ยพาทัวร์อยู่แล้ว
ได้ครับผม
นะครับอันแรกนะครับ
Porsche Cayman 981 ครับ
แต่งอะไรไหมฮะ
เปลี่ยนท่อครับ Armytrix ครับ
เพิ่มแรงม้าไหมท่อเนี่ย
เพิ่มประมาณ 15 แรงม้าครับ
15 แรงม้านะครับแต่ไม่ได้จูนอะไร
ไม่ได้จูนครับยังครับครับผม
ล้อเป็นล้อ
เป็นของตัว Carrera RS ครับผม
อ๋อก็
เน้นเดิม
แล้วคันต่อไปอยากได้อะไรครับ
ก็ใจจริงอยากได้ Superleggera ครับ
ตัวนี้เป็น Gallardo LP 560-4 ครับผม
560-4
ใช่ครับ
ปีอะไรนะปีอะไร
ปี 2010 ครับ
2010
ใช่ครับ แต่ว่าคันนี้ใส่เป็น part แต่ง Superleggera 570-4 ครับผม
570-4
ใช่ครับ
ล้อเปลี่ยน
ล้อเปลี่ยนเรียบร้อยครับ
นะฮะ
แล้วก็
ล้อหน้า
ทำสีคาลิปเปอร์ใหม่เป็นสีแดง
ทำสีคาลิปเปอร์
ปกติมันจะเป็นสีส้มครับคันนี้ใช่ครับสีเดิม
เดิมสีอะไรเดิมรถ
เดิมรถคันนี้เป็นสีดำครับ
สีดำ
ก็คันนี้ก็เป็น wrap เปลี่ยนสีเป็นสีแดงทั้งหมดเลยครับ
ฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ล้อเปลี่ยน
ล้อเปลี่ยนใหม่
เป็นล้ออะไรฮะ
เป็นล้อตัวนี้เป็น BC Force ครับผม
อ๋อ BC Force
ใช่ครับ
หน้าหลังขอบ
หน้าหลัง
ไม่เท่ากัน
20 ครับผมเท่ากันครับ
ขอบ 20 เท่ากัน
ใช่ครับ
แต่ความกว้างไม่เท่ากัน
ความกว้างของล้อไม่เท่ากันใช่ครับ อันนี้ก็ service ที่เรนาโซทั้งหมดเลยครับ ทั้งคันเลยไฟหน้าไฟท้ายก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
เปลี่ยนใหม่หมด
ท่อนี้เป็นของ FI Exhaust ครับผม
สปอยเลอร์คาร์บอน
ใช่ครับผมพวงมาลัยเปลี่ยนเป็น Alcantara ครับผมเฉพาะพวงมาลัยอย่างเดียวครับผมแล้วก็ใส่เป็นคาร์บอนบางจุดนะครับ
แล้วพอใจไหมคันนี้
รู้สึกชอบรักก็รักมากๆเลยครับขับดีมากๆเลยครับก็คันนี้ไปลง track ที่บุรีรัมย์มาเรียบร้อย
เขาลงแล้วเหรอ
ใช่ครับไปขับที่บุรีรัมย์มาเรียบร้อยแล้วครับ
เอาละครับไม่ใช่เฉพาะผู้ชายนะ
ครับผม
มีสมาชิกผู้หญิงด้วย
นี่คือน้อง
นะครับไม่รู้หลงมายังไงเนี่ย
มากับพี่กอฟค่ะน้องสาวพี่กอฟ
นะครับน้องแนะนำตัวฮะ
ค่ะชื่อน้องอิ๋วค่ะ
น้องอิ๋วนะครับวันนี้มากับรถโอ้โหโดดเด่นเหลือเกิน นะฮะ i8 แล้วไป wrap ด้วย
ใช่พี่ชายเลือกสีให้
ขับไปนี่คนจำได้นะทั้งประเทศอ่ะคนจำได้
ผู้ชายขับไม่เท่าไหร่นะพี่แมนผู้หญิงขับโอ้โหแล้วสีอย่างนี้ด้วย
ใช่นะฮะ
ทักได้ตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ล้างนะฮะรถไม่ล้าง
รถไม่ล้าง ใช้อย่างเดียว
ใช้อย่างเดียวนะครับนี่นะฮะใครไม่เคยเห็น i8 นะครับดูข้างในนะครับรถที่ล้ำมากๆนะครับแล้วปกติขับเองไหม
ขับเอง
ขับเองเลยใช่ไหม
ใช่
เวลาไปไหนนี่คนมามุงไหม
ก็มอง
โอ้โหมาเปิดประตูอะไรเงี้ย
นี่ค่ะคนเลือก
มาคนเลือกมา
ต่อเลยต่อเลย
เลือกทั้งรถเลือกทั้งสี
ครับสวัสดีครับ
นึกยังไงเลือก i8
ผมคิดว่ามันเป็นรถที่ขับง่ายแล้วก็รูปทรงค่อนข้างสวยแล้วก็คือจริงๆแล้วคันนี้ที่เลือกก็คือเราคิดว่าน้องเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับแล้วก็ขับเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมากมันก็เหมือนรถทั่วๆไปครับใช่เหมือนรถทั่วๆไปแต่รูปทรงมันค่อนข้างที่จะแบบแปลกไปจากรถธรรมดาล้ำยุคไปเลยแล้วเปิดประตูมามันก็ดูแบบโอ้โหว้าวเลยครับ
ใช่
ในราคาที่แบบไม่ได้แพงมากเกินไปครับผม
แล้วก็โครงสร้างคาร์บอนหมดเลย
ใช่ครับเป็นคาร์บอนหมดเลยครับ
นี่คือรถแบบในอนาคตเลย
ใช่ครับผม
นะฮะ แล้วตอนนั้นก็ไม่แพงด้วย
ใช่ครับใช่ครับราคาดี
ตอนนั้นมือสองเท่าไหร่
มือสองตัวนี้ก็อยู่ประมาณ6 ล้าน
ไม่แพง
ล้านไปปลาย6 ล้านต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยครับผมใช่ครับแต่ว่ามือหนึ่งอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
มือหนึ่งแพง
ใช่10 กว่าล้านครับผม
คือคุ้มอ่ะแล้วซ่อมยังไง
อันนี้ก็ไป service สู่ข้างนอกได้เลยครับ
ก็ไม่ยาก
ใช่ครับ
คันต่อไปนะครับนี่วัยรุ่นนะครับก็ต้อง GTR ฮะน้องเคนครับอายุเท่าไหร่ฮะ
28 ครับผม
28 เองนะครับเป็นไงคันนี้ได้มานานยัง
ก็ตั้งแต่ปี 2012 ครับพี่แมน
โอ้เหรอ
มือหนึ่งครับ
เอามือหนึ่งเลยเหรอ
ออกอยู่มา
ตอนนั้นเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั้น7.9 ล้านครับ
แต่ก็ยังไม่ได้แต่งอะไร
มีท่อครับ
เปลี่ยนท่อ
มีท่อทั้งเส้นเลย full system
เพิ่มแรงม้าป่ะท่อ
เพิ่มครับ
เพิ่มนิดหน่อย
HK เพิ่มมาประมาณ
30 ม้านะ
แล้วก็มี reflash โคบายาชิจากญี่ปุ่นครับ MRC เขามา reflash ให้
ก็เป็นเท่าไหร่กี่ม้ารวมแล้ว
ตอนนี้น่าจะประมาณ600นิดๆครับ
600นิดๆนะครับก็โอเคนะฮะแล้วขับใช้งานประจำวันได้เลย
ใช้งานประจำวันครับใช้งานประจำวันได้เลยเพราะมันเป็นรถที่ขับสบาย
อันนี้เป็น gen แรกใช่ไหม
เป็นตัว EU spec ครับ
EU spec
ครับเป็นตัว 2012
ฮะและอีกคนขาดไม่ได้นะครับรุ่นใหญ่ครับนั่นคือพี่หนุ่มพี่หนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่หนุ่มเอาเบนลี่มาเป็นรุ่นอะไรครับ
Continental GT ครับ
Continental GT นะครับอันนี้ก็เป็นรถหรูขับสบายแต่นี่เป็นรุ่น V8 หรือ W12
W12
W12 เลยนะครับนี่คือรุ่นท็อปเลยคือแรงจริงๆนะครับรุ่นนี้นี่นะครับรู้เลยว่าเป็น W12 นะครับทะเบียนก็ต้อง 12 และอีกคนนึงครับที่บอกมาแล้วว่าชอบคลาสสิกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคลาสสิกด้วยแล้วก็อันนี้ตอนหลังมาเล่นรถคลาสสิกเลยครับ
เป็นรุ่นอะไรครับเดมครับ
เป็น Porsche 964 ครับ
964 Cabriolet โอ้โหซึ่งได้มานานยัง
เพิ่งได้มาประมาณสัก 3-4 เดือนครับ
3-4 เดือน
ขอรุ่นพี่มาใช้ครับ
หายากมากนะฮะรุ่นนี้นะครับเป็นล้อ Ruf ด้วยนะ
ล้อ Ruf ครับ
แต่ตัวถังไม่ใช่ Ruf นะ
ตัวถังไม่ใช่ครับ
ยังเป็น Porsche อยู่
เป็น Carrera 2ครับ
Carrera 2วิ่งไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ 40,000 ไมล์ครับ
ผมไหลขวาแล้วหลังคาเนี่ยทำไหมยัง
เปลี่ยนเลยครับเปิดทุกชิ้นครับ
อ๋อ
เป็น Porsche
หลังคานี่ใหม่เลย
แต่ข้างในนี้มันสภาพนี้เลยครับฟอกเฉยๆมันก็ใหม่ครับ
เช็ดให้มันขาว
ครับ
และอีกคนหนึ่งครับน้องอเล็กครับ
Ferrari 488 Spider ครับตัวเปิดประทุนครับ
เดี๋ยวโชว์เปิดประทุน
ได้เลยครับ
ให้ดูหน่อยเพราะนี่คือหลังคาแข็งเปิดประทุนด้วย
ใช่แล้ว
ถูกไหมคือเปิดเร็วมากด้วยแล้วเงียบด้วยเนี่ยเงียบสนิทฮะการเปิดประทุนนี่นะครับง่ายๆ
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปเอ้าไม่ใช่
ถือว่าเร็วฮะเร็ว
ครับ
ภายในก็
แดงล้วนครับ
แดงล้วน
คนชอบสีแดง
ชิ่งเหลืองนะครับที่ตัวมานี่อันนี้เราสเปคเองไหม
ไม่ครับตัวนี้ผมได้มาเป็นรถ used
อ๋อมือสองโหก็โชคดีเพราะว่า
ใช่เพราะว่าเป็นคนชอบสีแดงอยู่แล้วแล้วก็คืออยากได้รถเปิดประทุนแต่ส่วนตัวไม่ชอบรถหลังคาผ้ามันก็มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวเลยที่ตอบโจทย์ได้
แต่รุ่นนี้ถ้า standard มันจะมองไม่เห็นเครื่องถูกไหม
ถ้าเป็นตัว GTB อะฮะซึ่งเปิดประทุนไม่ได้เนี่ยเขาจะเป็นกระจก
เป็นกระจก
ใช่ก็จะเห็นเครื่อง
แต่รู้สึกว่ามันจะมี option เสริมเปลี่ยน option ได้
option ใช่ครับใช่ครับอันนี้
เปลี่ยนเป็นกระจกได้
เปลี่ยนเป็นกระจกได้เป็นของ Capristo
ใอันนั้นเท่าไหร่ประมาณ
ช่ ตัวนั้นอยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่าบาทครับ
400,000 กว่าบาท
ใช่ครับตอนนี้ผมก็เก็บตังค์ได้ 4,000 กว่าบาทแล้ว อีกนิดนึงก็จะได้แล้วใช่ครับผม
ใช่ไหมหัวแล้วนี่ก็เป็นแตง
ใช่ครับตัวนี้เป็น wing ของ Vorsteiner ครับ
Vorsteiner อันนี้คือไปใส่ทีหลัง
ใช่ครับใส่ทีหลัง
ล้อเปลี่ยน
ใช่ครับล้อตัวนี้เป็นของ Vossen ครับผม
Vossen นะครับ
ใช่ครับตัวนี้สั่งตัดสั่งทำพิเศษเลยแล้วก็รอประมาณ2 เดือน
2 เดือน
ใช่ครับ
ก็คือเหมือน customize
ใช่ครับก็คือเราสามารถเลือกลายเลือกสีเลือกตัว center ตรงนี้ว่าจะเอาเป็น Vossen หรือเอาเป็น Ferrari แบบเดิมแล้วก็ด้านหลังเราก็จะมีออฟเซ็ตแบบโค้งเข้าไป
ลึกเข้าไปหน่อย
ใช่ให้มันดูมีมิติ
เบรกก็เป็น standard
ใช่ครับ
คาร์บอนเซรามิก
ถูกต้องครับ
ไฟเบอร์เหลืองอยู่แล้วรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่น
ใช่ครับใช่ครับถ้าแบบ
มันมาก
ถ้าเรื่อง เรื่องการขับถ้าเราจะขับแบบขับทุกวันก็ได้ผมขับทุกวันจริงๆนะตัวนี้ขับแบบวันหนึ่งก็ขับไม่ไกลอาจจะ 5-6 โล แต่ว่าขับทุกวันจริงๆใช่เพราะว่าวิสัยทัศน์เอยอะไรเอยมันดี ถ้าเราแบบเหยียบค่อยๆ มันก็เหมือนรถเก๋งธรรมดาแต่ถ้าเราเหยียบ มันก็
โอ้ไปเลย
ไปเหมือนกัน
และอีกคันนะครับของคุณทศครับคุณทศเป็นรถ
แมคลาเรน 570S ครับ
570S แรงม้าเท่าไหร่
ก็คือ 570 ตามตัวเลขเลยครับ
ตามตัวเลขนะฮะดูกันง่ายๆนะครับอันนี้คือเป็นน้องเล็กของแมคคาเรนเขา
ใช่ครับผม
แล้วตอนนั้นเป็นไงฮะซื้อมา
ก็ตอนนั้นขายแลมโบไปก็เลย เปลี่ยน feeling ย้ายค่าย
เลยขอลองนะรถอังกฤษบ้างใช่ไหมความรู้สึกเป็นไง
feeling แบบสไตล์เหมือนรถแข่งหน่อย
เหมือนรถแข่งเลย
ความกระด้างจะน้อยลงได้ชอบตรงที่ว่าเครื่องยนต์เขาได้เป็นเทอร์โบด้วย
อ๋อใช่เป็น V8 Turbo
เป็นอะไรที่เปิดไม่ได้เลยครับพี่แม่
เปิดไม่ได้
เปิดได้แค่
เปิดได้แค่นี้
แค่ตรงนี้เติมน้ำมันเครื่องเขาไม่ให้เปิดเลยครับถ้าเปิดก็ต้อง
ให้ศูนย์เปิดเท่านั้น
ใช่ครับ
นี่นะครับ
ใช้ประแจ
แล้วมันมีไฟแบบแดงๆเลยไหม
ไม่มีครับ
รุ่นนี้ไม่มีนะต้องเป็น 720S นะที่มีไฟแบบสีส้ม
ปีใหม่ก็จะโชว์เริ่มมีไฟโชว์ที่เครื่อง
นะฮะแล้วแต่งอะไรบ้าง
มีแค่หางที่เพิ่มกับท่อไอเสียครับ
นี่
เพราะตัวนี้ option อย่างคาร์บอนพวก
คาร์บอน
diffuser พวก ลิ้นหน้าเป็นของโรงงานหมดเลยเป็นคาร์บอนมาแล้ว
ต้องมาแต่งหางหลังหน่อย
ใช่ครับผม
พอใจไหมพอใจไหม
ผมว่าโอเคนะครับก็ลองเปลี่ยนดูครับ
ครับ
แล้วก็เป็นรถเล็กที่ได้ประตูปีกนกด้วย
แบบปีกนก อ๋อด้านนี้ไม่ได้ก็คือเป็นรุ่นเล็กสุด
ใช่ครับมามันมีเล็กกว่านี้มี540แต่ใช้ body เดียวกันครับพี่แมน
ใช้ body เดียวกัน
พี่แมนคาร์บอนข้างในครบหมดเลยครับ
ได้ feel รถแข่งเลยนะวิ่งไปเท่าไหร่ฮะเนี่ย
วิ่งไป10,000 โลแล้วครับรถซื้อได้ใช้มา3 ปี
ส่วนใหญ่เราก็ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ
ใช่ครับก็ตอนนั้นที่คิดจะซื้อก็คิดอยู่พักใหญ่ว่าจะไป EVO ดีหรือว่ายังไงดีแต่ตอนนั้นที่ซื้อตอนนั้น EVO ยังไม่ออกด้วยก็ขาย GTR กับ Gallardo 2 คัน รวมไปเป็นคันนี้คันเดียว
รวม
เพราะหลังไม่ค่อยจะมีเวลาขับเท่าไหร่แล้วครับ
กระทิงดุอีกคันนึงครับที่แบบโดดเด่นมากๆครับต้นครับต้นเป็นไงฮะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดี
เป็นรุ่นอะไรครับ
คันนี้เป็น Gallardo นะครับรุ่น Tricolor นะครับ
Tricolor
ใช่ครับ
คือ3สี
ใช่ครับผมเป็นรุ่นพิเศษที่อิตาลีเนี่ยครบรอบเฉลิมฉลองก็ผลิตมาแค่150คันทั่วโลก
150คันทั่วโลก
ใช่ครับผม
นี่ไม่ใช่ติ๊กเกอร์นะ
ครับ
เนี่ยรูปนี่คือการพ่นสีมันเลย
ใช่ครับจากโรงงานเลยครับจากอิตาลีเลย
ครับเพราะเป็นรุ่นพิเศษฮะ
บ้านเรามีคันเดียวด้วย
บ้านเรามีคันเดียว
ใช่ครับผม
โอ้ ไม่เคยเห็นเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งส่วนอื่นก็คือมาอย่างนี้ใช่ไหม
มาจากโรงงานเลย
มาจากโรงงานแบบนี้ทั้งหมด
ใช่ครับผม
ไม่ได้แต่งเลย
ไม่ได้แต่งเลย
ไม่ได้แต่งเพิ่ม
ก็จะมี option ก็คือจะเป็นเบรกเซรามิกที่มาจากโรงงานเลยนะครับ
เป็นคาร์บอนเซรามิก
ใช่ครับแล้วก็พวกกระจกมองข้างนะครับ diff ข้างล่างจะเป็นคาร์บอนมาเลยถ้าเป็นรุ่น standard จะไม่มี
นั่นจะ standard ไม่มีครับอันนี้ปีอะไรฮะปี
12 ครับ
12
2012แท้ครับผม
มี เป็นคาร์บอนด้านล่าง
ใช่ครับผม
นะครับ ท่อก็เป็น standard แบบนี้
ครับผมคันนี้ก็จะเป็น standard ทั้งหมดเลยนะครับก็คงเอกลักษณ์ของ Tricolor ไว้
ใช่
ครับ
กระจกตรงนี้มีกระจกให้ นะฮะภายในแตกต่างไหมฮะ
ภายในก็จะมีเบาะด้านขวาครับผม
เบาะด้านขวา
จะมีสัญลักษณ์ของเขา ที่เป็นสามสี
สามสีอ๋อเฉพาะด้านขวา
ใช่เพราะด้านขวาครับผมก็จะมีแค่ฝั่งเดียว
ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็เหมือนกันหมด
ใช่ครับ ที่มันพิเศษคือมันมีน้อยมากนะครับผมก็เลยว่ามันเป็น limited นะครับหายาก
สะสมได้เลย
ใช่ครับผมก็เลยไม่อยากแต่งอะไรมันขอให้เป็น standard แบบนี้ไว้
Keep original
ใช่ครับผมเพราะวันหนึ่งถ้าเผื่อว่ามีคนที่เขาต้องการหาเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่น่าเก็บ
ถือว่าโชคดี
ครับผม
ครับขอบคุณครับและอีกคันหนึ่งครับ Porsche ครับ
ครับ
ใช้มานานยัง
คันนี้3 ปี
3 ปีนะฮะแล้วใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ขับ
ความรู้สึกแต่งว่า
ดีครับ แต่งมี body part แล้วก็
body part
แล้วก็เปลี่ยนเบรก
เครื่องยนต์ไม่ได้ทำ
เครื่องยนต์ไม่ได้ทำครับเปลี่ยนไส้กรองอย่างเดียว
ก็คือความแรงนี่ก็พอใช้ได้แล้ว
ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
คันถัดมานะครับแหมสีนี่ส้มเลยพี่หนุ่มว่าไง
เป็น Porsche Pana ครับ
Panamera
แล้วก็ไป wrap เดิมสีขาว
เดิมสีขาว
สีขาวครับผมก็
ต้องวัยรุ่นหน่อย
วัยรุ่นหน่อยใช่กระชากไว้นิดนึงกระชากไว้นิดหน่อยคันนี้ก็เพิ่งได้มานั่งสบายใช่ใช่ใช่
เราอายุน่าจะวัยเดียวกัน
ประมาณ35เท่านั้นเอง
ยังวัยรุ่นอยู่
ประมาณบวก20นะ
ยังวัยรุ่นอยู่นะครับและขาดไม่ได้ครับรถของ
หัวโจกใช่ครับหัวหน้าแก๊งเลย
Infinity Supercar ครับไปมาแล้วทั่วโลก
อันนี้คือ rare ของจริงนะครับหนึ่งเดียวในโลกนะครับ Mustang คันแรกของโลกที่สามารถขับจนสุดแผ่นดินโลกได้ระยะทางนะครับ Thailand to Amsterdam นะครับ
Thailand to Amsterdam
ครับผม
คันนี้วิ่งไปเท่าไหร่ละ
ยังไม่ถึงแสนนะครับจริงๆถ้าไม่ติดโควิดนี่ก็กะว่าจะไปจากอเมริกาแล้ววิ่งทั่วของรัฐแล้วก็ไปจบที่阿拉สก้าก็คือเราจะได้ไปฟังดูที่ตัวให้หมด
ไม่ต้องล้างรถ
ไม่ต้องล้างครับเดี๋ยวมวลสารหายมวลสารของยุโรปยังอยู่
ทั่วโลก
ใช่ทั่วโลกยังอยู่นี่ครับ
ห้ามล้างนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ
ก็ฝากติดตามในการเดินทางนะคิงไดแล้วก็ติดตามกลุ่ม Infinity Supercar ด้วยครับผม
วันนี้ครับเจ้าบ้านนะครับก็คือพี่เฮงครับตอนนี้เดี๋ยวพี่เฮงจะพาทัวร์นิดนึง
ได้ครับ
ว่าบ้านพี่เฮงเนี่ยทำนานแค่ไหนนะเนี่ย
เพราะนี่ครบรอบ10 ปีนี่ไง
อ๋อนี่โลโก้นะครับ Heng Garage นะครับก็คือทำไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยครับขึ้นอยู่รถด้วยรถมาแล้วก็ต้องขยายไปเรื่อย
ขยายไปเรื่อยๆนะครับงั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับฮะ แต่ต้องก้มหน่อยนะ
ก้มหน่อย
ต้องก้มหน่อยนะครับ
ผมจะทำตามไซส์ผม
ตามไซส์พี่เฮงนะ
ตามไซส์เจ้าของ
คันแรกครับพี่เฮงนี่คือ Porsche ก่อนเลย
เป็น 991.2 ครับผม
991.2
Carrera
นะครับแต่เรียกว่าแต่งกันทุกกระเบียดนะ
ใช่ครับ
แต่งอะไรบ้างเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นล้อกับ part อะไรเงี้ย
ล้อกับ part
ล้อก็เป็นของอเมริกา ใช่
ก็คือ
เบรกก็ GTR
เอาเบรก GTR
เบรก GTR ครับผม
อันนี้ Porsche เบรก GTR นะครับ
แต่ว่าเราก็สกรีนไปทำให้เป็น Porsche นะ
Porsche หน่อยนะครับเป็นสีฟ้านะครับเครื่องยนต์แต่งไหมคันนี้
เครื่องยนต์ตอนนี้จะเป็น
แฟลชกล่องเอา
อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนอินเตอร์ แล้วก็เปลี่ยน intake ใหม่
แรงม้าสักเท่าไหร่คันนี้
ตอนนี้ จูนขึ้นมาได้ 430
430
ที่ล้อนะครับ
นะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับคันต่อมา
คันต่อมาก็
มาเลย
Gallardo ครับ
กระทิงนะครับ
เป็น LP 570-4 แต่ตอนนี้เป็น LP 1000แล้วครับนี่
LP 1000
LP 1000-4
1,000แรงม้า
custom เองเลย
custom เองนะครับ โลโก้นะฮะแม้แต่โลโก้นะฮะ
คันนี้ก็
จัดเต็ม
มันเป็นถ้าจะดู
เครื่องยนต์
ซูเปอร์เล็กใช่ไหมฮะ
ซูเปอร์เล็ก
ก็จะเป็น 570 อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ up เทอร์โบขึ้นมา
up เทอร์โบ
โดยหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนตอนนี้เราเปลี่ยนลูกก้านเรียบร้อยแล้ว แล้วเป็นชุดแต่งของ ETS สำนักแต่งของอเมริกา
อเมริกา
ใช่ก็มีเนี่ย intake ยังก็เปลี่ยน แล้วเทอร์โบก็อยู่ข้างหลังแต่ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ นี่คืออินเตอร์น้ำ ครับอินเตอร์น้ำ ใช่ถังพักน้ำก็จะอยู่หน้ารถ ครับ
ก็คือจัดเต็มของเขา
จัดเต็มครับ
สูตรของเขาเลย 1,000 แรงม้า
เบรกก็จริงๆคันนี้มา ไม่ใช่เบรกเซรามิกเป็นเบรก เขาเรียกนะ steel brake แต่เราอัปเกรด เป็นเซรามิกโดยอันนี้เป็นของ 430 Scuderia
อ๋อ
เป็นเบรกเฟอร์รารี่ครับผม
ทำไม cross กันเหลือเกิน cross brand กันเหลือเกิน
เพราะหนึ่ง เนื่องด้วยจานมันจะใหญ่กว่าเป็นเปลี่ยนเป็นขอบ 20 ละ
ใช่20ด้วยนะครับแล้วก็ชุดแต่งพวก part คาร์บอน
part คาร์บอนฝาโปร่งก็เป็นของตัว GT3 ใช่ไหมฮะแต่เราก็ G3 จริงๆมันจะเป็นมีรู
มีรู
ผมก็เลยไป custom ให้ปิดรูไว้
อ๋อไม่เอา
เป็นคาร์บอนใช่ครับมันก็จะดูแบบโหดๆหน่อยถ้ามีรูน้ำก็ลงใหม่
ใช่ใช่ครับมาแล้วคันนี้ลง drag หรือยัง ลอง test ดูยัง
drag ไม่ค่อยจะลงเพราะเนื่องจากโดยที่ ระบบ เกียร์ฮะเริ่มคลัตช์อะไรเงี้ยเราไม่อยากจะไปร้อนเราก็
เดี๋ยวคลัตช์พัง
หมดใช่เพราะ Gallardo E เกียร์เนี่ยมันเรื่องความเปราะบางของคลัตช์เนี่ยมันมีปัญหา
มีปัญหา
ใช่ขนาดเครื่องคลัตช์เดิมๆเนี่ยไปร้อนบ่อยๆก็พัง
พังเหมือนกัน
ใช่ก็เลย จูนอย่างเดียวพอละ
พอ
รู้ได้แล้วตอนนี้ใช้ออกเทน100
ออกเทน100ด้วย
จูนออกเทน100จูน95กับ100 100ใช่ครับ
ที่เห็นอยู่นี่
ก็เป็นลิฟต์
คือลิฟต์รถ
ลิฟต์รถฮะ
นะฮะ
ใช่
ก็คือสามารถจริงๆสามารถจอดได้2คันถูกไหมฮะ
2คันครับผมแต่ข้างบนก็เหมือนกับว่าเราติดไฟเพิ่มเพราะเนื่องจากว่ามันมืดไง
มันมืด
ไปหาไฟที่มันบางๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเพิ่ม lighting
ทำให้แสงเนี่ยกระจายได้แบบ ทั่วถึง
ถ้าไม่มีนี่มืดเลยข้างล่างมืดเลย
ก็จะเป็นอู่เหมือนอู่มืด
ๆใช่
ไม่ดูไม่ดีก็นี่ของสะสมไม่เห็นนี่เยอะจริงๆ
อันนี้ก็เป็นรถสร้างขึ้นมาเฉย
สร้างมาเอง
สร้างขึ้นมาของเพื่อนทำขึ้นมาเป็นรถไฟฟ้าครับ
รถไฟฟ้าด้วยนะครับ
ก็เป็นเหมือน
ให้ลูกเล่นได้
handmade เลย
นะครับซึ่งเมืองนอกนี่แพงมากนะ
ใช่
ไอ้รถเล็กๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นะฮะ นี่ของสะสมเฮงเพียบนะครับ ป้ายเป้ยนี่
ก็ประมูลมา
ประมูลมาตลอดเวลา
แข่งกับคนไทยเองนี่แหละครับ
ชอบกันเหลือเกิน
ใช่
นะครับคลาสสิกเนี่ย
ใช่ครับ
ป้ายคลาสสิก
ไปชั้น2เลยครับผม
ขึ้นมาเลยฮะ โอ้โห ชั้น 2 นี่
ก็จะเป็นโซนโมเดล
โซนโมเดลรถครับ
ครับ
ใครที่เรียกว่าชอบนะฮะชื่นชอบโมเดลนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับ
แต่จริงๆเราก็จะเน้นเป็นพวกโมเดล GTR
โมเดล GTR
ใช่ส่วนใหญ่ครับ
ซึ่งที่พี่เฮงบอก GTR คันนี้
เป็น40 เป็นสเกล1:8
สเกล1:8นะครับ
1:8
ซึ่งกว่าจะได้
ก็ต้องประกอบ
ต้องรอ
ต้องรอ
เขาเป็นนิตยสาร
นิตยสารก็เป็น
ของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นฮะแล้วก็ออกมาแบบเดือนหนึ่ง
เดือนละ
สามเล่ม
สามเล่ม
อะไรประมาณเนี้ยสามกล่อง
ก็จะมีกล่อง
กล่องหนึ่งก็จะมีอะไร ล้อมั่งฝาโปร่งมั่ง น่าจะเป็นครบปีหนึ่งอะ
ประมาณปีหนึ่งถึงจะครบคัน
ครบคันแต่เราไม่รอครับเรา
ไม่รอ
รอให้เขาจบก่อนเราให้ซื้อ
อ๋อเราให้ซื้อทีเดียว
ซื้อทีเดียวรอคอย
สะสมรอคอย1 ปีฮะ นี่คือเซตของเขาเพียงก็จะเอามาจัดเป็น display นี่คือจัดเองนะ
ใช่ครับผม
ก็จะเห็นเลยนะครับว่าโอ้โหแต่ละชิ้นของ GTR รุ่น 40 นะครับ หายากมากๆนะครับ คือเรียกว่า souvenir ของ GTR เนี่ย พี่เฮงมีหมดอ่ะ กวาดหมดอ่ะ เจอกันที่โตเกียวออโต้ซาลอนเนี่ย
ใช่ครับผม
พี่เฮงกวาดหมดอะไรที่ออกมาใหม่
คือตอนนี้ที่ว่าตอนนี้ที่เขากำลังหาอยู่
อ๋อตัวตัดไฟ
ไม่ที่เคียวบุรี
อ๋อที่เคียวบุรี
ใช่แต่ก่อนหลักร้อย
ฮะ
ตอนนี้เป็นหมื่น
โอ้โห
ยิ่งสภาพที่มีกล่องนี้ตอนนี้30,000 กว่าแล้ว
30,000 กว่า
ที่ในยาฮูนะ
ฮะ
ผมก็
ไหนขอดูนี่ฮะ
ได้ฮะเนี่ย
หยิบมาดูหน่อย
นี่ครับ มันเป็น
มันคือเหมือนตัวที่ตัดไฟ
ใช่แต่ว่าเป็นที่เขียวบุรี
จุดบุหรี่
จุดบุหรี่
ที่จุดบุหรี่ครับ แบบนี้
ใช่แต่ถ้าสภาพนี้อย่างเงี้ยตอนนี้ประมาณ10,000
10,000 บาท
10,000 บาท แต่ถ้าเป็นกล่องนี้
สภาพนี้30,000
30,000
โอ้
เพราะมันเป็นโลโก้เก่าด้วย
เป็นโลโก้เก่า Nismo ด้วย
ใช่ถ้าโลโก้ใหม่จะนี่โลโก้ใหม่
ฮะ
นี่โลโก้ใหม่เห็นไหมจะต่างกันเห็นไหม นี่โลโก้เก่า
นี่เหลืองเลย
เก่ากับใหม่
เก่านี่เหลืองเลย
เนี่ย
มันคือของ accessory ในยุคนั้น
ในยุคนั้นเลยครับในยุคนั้นในยุค 90 นะครับ
นี่มาอีกคันนะครับ
คันนี้ก็จะเป็นโซเลอร์
Soarer
ใช่
ก็คือ
เป็นตัว L Lexus แล้วกันเพราะนี้ซื้อจากอเมริกา ตอนนั้นที่เรียนอยู่
ที่อเมริกา
ก็ขับ
นะครับ
ขับพวงมาลัยซ้าย
ซึ่งตอนนั้นน่ะเท่มากๆอ่ะ
ก็ตอนนั้นผมก็อยากซื้อ Supra นะแต่ตอนนั้น Supra มันแพง
อันจะไป
ที่อเมริกายังแพงอยู่ไม่ถือว่าก็เลยคันนี้ดีกว่า
นี่ตรงนี้มุม
เอามุมใหม่
บอกว่าเป็นมุมใหม่
ใช่มุมใหม่
เดี๋ยวพี่เฮงขอนั่งหน่อย
เอานั่งสัมภาษณ์เลยนะ
คุยเลยซ้อมก่อน
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
เดี๋ยวพี่เฮงจะมีรายการเหมือนกัน
ใช่ใช่
ช่องเป็นชื่ออะไรฮะ
ว่าเอาช่องผมช่อง Heng Garage อยู่แล้ว
Heng Garage
แต่ว่าเหมือนกับช่องผมก็สมัยก็เป็นรถตัวเองอะไรเงี้ยแต่ถ้าว่าอย่างเงี้ยพี่
แขกมา
เชิญแขกพี่มาเงี้ยพี่มาเยี่ยมก็ขอสัก5 นาทีเล่าเรื่องพี่มั่งอะไรเงี้ย
อ๋อได้ฮะโหยินดีเลยนะครับ
ครับผม มุมนี้โอเคเนอะ
แล้วมากันกี่คนแล้วฮะเหมือนว่าแขก
เพิ่งเสร็จเอง
เพิ่งเสร็จโอ้โหมาประเดิมเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่เป็นคนแรก
มาประเดิมเลย
ใช่ใช่ครับผม
นะครับแหมมุมนี่
มุมนี้กลางดีนะ
ก็เป็นของที่สะสมไว้
ใช่ครับผมก็แต่ก่อนมันก็อยู่ตามมุมนู้นมุมนี้เลอะเทอะไปหมดอ่ะพอดีผมได้โซนพอดีขยายไปนิดนึงก็เลยเอามาจัดรวมๆกัน
รวมๆกันไว้
ก็จะเป็นแบบเป็น car story อะไรเงี้ย
ดีฮะดี
ใช่ครับ
โอ้โหก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะฮะในช่องพี่ Heng Garage ครับใน YouTube
ใน YouTube ครับ
ใน YouTube นะครับโอเคครับไปต่อครับแล้วคันเล็กที่เห็นอยู่นี่ฮะโอ้น่ารักมากนะครับแต่เป็นเห็นเป็นหน้า GTR มันคืออะไรครับ
มันก็จริงๆรถมัน based on Daihatsu Copen ฮะ
Daihatsu Copen
ใช่ Copen ฮะ
นะครับ
ครับแต่พอดี
ไม่ใช่นิสสันนะ
ไม่ใช่ฮะ Daihatsu แต่พอดี
เปิดประทุนด้วย
ทาง Liberty Walk Mister Kato เนี่ยคนเนี้ยเขาก็เลยทำชุดแต่งให้เป็น GTR มันก็จะดูคล้ายๆเป็นแบบ Baby GTR ใช่ใช่ก็เลยจริงๆตอนแรกอ่ะถ้าจะไม่รับสีนี้เป็นสีขาวเนี่ยจะดูแบบถ้าจอด
เหมือนกันเลย
นี่เป็นพ่อลูกเลย
พ่อลูก
พ่อลูกเลย
โอ้นี่มิสเตอร์คาโต้
คาโต้
มิสเตอร์คาโต้เจ้าของ Liberty Walk นั่นเอง
ใช่ใช่
ซึ่งพี่เฮงก็สะสมนะฮะ Liberty Walk
ก็ส่วนใหญ่
โมเดล
ใช่โมเดลก็อย่างนี้มีเยอะ
เกือบทุกรุ่นนะครับ
ของ GTR
แผงเลยนะครับ
ใช่
โอ้โหตอนนี้ก็แต่งเต็มจริงๆ
แล้วพอดีไอ้ที่เรา wrap เป็นอันนี้เพราะหนึ่งเราเมื่อมกราเราไปออโต้ซาลอนมา
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันพอดีได้เห็นถุงนี้
อ๋อฮะ
ก็เลยให้เขาให้ทาง Liberty Walk Thailand เนี่ยดีไซน์ให้
อ๋อฮะฮะเคนแอนด์แมรี่
มันขาดข้างหน้าไป
อ๋อขาดข้างหน้าไป ให้เขาเติมให้
ทางนู้นเขาเลยส่งไฟล์มาให้ก็เลยได้เป็น wrap สติกเกอร์ลายนี้
ป๋าบอกเขาส่งมาจาก Liberty Walk ที่
ส่งไฟล์มาให้ไฟล์ที่แบบเพราะตอนนี้มันมีแค่ครึ่งคันเองไง
มีแค่ครึ่งคัน
เขาก็เลยส่งมาให้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่
โอ้โหเรียกว่าคันเดียวในโลกก็
น่าจะคันเดียวนะที่เป็น wrap รูปสีนี้
คันเดียวในโลก
ใช่
ครับ
ครับ
ซึ่งแหมเกียร์ก็ยังเป็นซามูไรเลยนี่พี่เอ๋ดู เกียร์ยังเป็นซามูไร สุดยอดนะฮะ แต่คันนี้ก็ไม่ได้วิ่งอยู่แล้ว
ไม่ได้วิ่งนะตัวนี้
เปิดประทุนด้วยนะครับ
เป็นถุงลมครับเป็นถุงลม
เอาเป็นถุงลม
ช่วงล่างถุงลมครับ
นี่คือกองไว้เลยนะฮะ อยากยกขึ้นก็ยกได้นะครับ แต่งเต็มจริงๆครับและอีกเซตหนึ่งครับที่น่าสนใจมากก็คือในยุค
90
90 นะฮะนี่คือรถสปอร์ต 90 มีทั้ง 3 แบรนด์เลยนะครับเริ่มจาก
Mitsubishi 3000 GTO
3000 GTO
แต่ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายละ
ตัวสุดท้ายสังเกตที่ไฟ
ไฟกับหางหลัง
จะไม่เป็น pop-up
ใช่ครับ
จะเป็นไฟแบบนี้แล้วนะครับแต่งเต็มเป็นชุดแต่งของอะไรเนี่ย
ไม่อันนี้จะเป็นตัวล่าสุดมันก็จะมากับหางสูงอยู่แล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ใช่
อ๋อนี่ standard นะครับ
ครับ
โอ้โห หาดูยากนะครับถัดมาฮะ Supra แน่นอน
ก็เป็น
ยอดฮิต
ชุดแต่งโป่ง Top Secret
Top Secret คันที่ไปวิ่ง 300 ไม่ใช่ใช่ไหม
ประมาณ600ม้า
600ม้านะครับ
ไม่ได้แบบโมอะไรเต็มที่อะไรเงี้ยครับ
อันนี้ก็ทำสวยๆนะครับ ถัดมาก็คือ
ตัว X7 เป็น Wheel Size
Wheel Size
Fortune
Fortune แต่ในหนังสีอะไร
ส้มดำ
สีส้มนะฮะแต่เนี้ยเป็นตัวเรียกว่าโปรโมทเขา
ใช่
นะฮะ ก็คือ Wheel Size นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโรตารี่ยังไม่ได้ทำเครื่องเลย
ไม่ได้ทำเครื่องนะ
โรตารี่
โรตารี่นี่ขนาดไม่ทำนะฮะ <laughs> ยังเต็มขนาดนี้นะครับแรงม้าสักเท่าไหร่ฮะนี่
อันนี้ยังไม่ได้เคย dyno แต่เป็นกล่อง Haltech
ดังมากๆนะครับคันนี้นะฮะและอีกห้องนึงครับที่โอ้โหเด็กมานี่ ต้องกรี๊ดแน่ๆ
ใช่ก็เป็นเกมยุค 90 เหมือนกัน
Man Cave Arcade นะครับ ก็คือรวบรวมเกมในยุคนั้นทั้งหมด
ที่เราเล่นตอนอยู่มัธยมประถมอย่างเงี้ยทุกคนน่าจะรู้จัก
นี่คือความใฝ่ฝันเลยนะของเด็กๆนะครับในยุคนั้น
Initial D 3
Initial D 3
แล้วก็ Daytona ทุกคนรู้จักแล้วก็ Outrun
Outrun นะครับ มีครบเลยนะครับโอ้โห เรียกว่า ปกติยังเล่นอยู่ไหมฮะ
ก็ยังเล่นอยู่
ยังเล่นอยู่นะ
แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ละไม่ค่อยมีเวลาแล้ว
ใช่
นะครับแต่ถ้าแขกมาก็มาเล่นกันได้นะครับ โอ้โหมีทั้งนี่
ก็เป็น
simulator
ใช่ของที่เขาเล่นกันอยู่ว่าเป็น PC
PS4 ครับก็คือมีทุกสนามอ่ะ
มีทุกสนามใช่ครับ
ในโลกเนี่ยมีทุกสนามมาซ้อมกันที่นี่ได้ แล้ววันนี้ครับพิเศษจริงครับเป็นการรวมตัวกันนะครับของ Infinity Supercar Club นะครับเรากำลังจะไปงานอะไร
ช้าง Classic Car Festival ครับ 21-22 พฤศจิกายน
ที่ไหนครับ
สนามช้าง International Circuit ครับ
นี่นะครับก็เป็นการรวมตัวกันของบรรดารถคลาสสิก
50 60 70 80 90 และซุปเปอร์คาร์ครับ
และซุปเปอร์คาร์
ครับ
ซึ่งซุปเปอร์คาร์ก็จะอยู่กับคนนี้ใช่ไหม
ครับผมพี่นัทพี่เฮงครับ
พี่นัทคิงครับพี่เฮงครับ
เต็มเหนียวเลยครับ30ประมาณ30ลำ
30ลำเลย
ครับผมก็มีทั้ง Lambo Ferrari Porsche Maserati ครับครบเลยครับครบเลยครับ
แล้วขับไปเองไหม ว่างใช่ไหม
อันน่าจะขึ้นยานแม่ไป
ขึ้นยานแม่ไปนะครับนึกว่าจะขับไปเอง
ขึ้นยานแม่ไปครับพี่
อาจจะหลับกลางทางไม่หลับ
อย่างคลาสสิกนี่กิจกรรมอะไรบ้าง
คลาสสิกนะครับก็จะมีกิจกรรมก็คือตั้งแต่ parade นะครับมี track day นะครับพี่ก็จะเคยเห็นแต่กลุ่มรถคลาสสิกเนี่ยจอด แต่ว่ารอบนี้พี่แมนจะเห็นคลาสสิกสายวิ่ง
สายวิ่งจริงๆเลย
วิ่งเลยนะครับๆรุ่นเก่ามากนะครับก็ได้ผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยครับมีทั้งโรลส์รอยปี
วิ่งในสนามจริง
1953 นะครับเป็นตัว Silver Dawn
ครับ
โอ้พี่ต้องไม่เคยเห็น Jaguar XK 140
ของ rare ทั้งนั้นเลย
แล้วก็ Lotus Europa
Europa
โอ้โหมีแต่ของ super rare item
หายากมากๆ
หายากครับผมนอกจากนั้นครับยังมีกิจกรรม ตลอดทั้งวันไม่พอนะครับ ก็จะมี part หนึ่งของตลาดรถไฟไปจัดอีเวนต์สนุกสนานให้พวกเรา ได้ตื่นเต้นกัน ตอนเย็นมีคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ตด้วย
คอนเสิร์ตด้วย
นะครับ
ครับผม
นี่คือครั้งแรกไหม
ครั้งแรกในเมืองไทยเลยครับ
ครั้งแรกในเมืองไทย
ครั้งแรกในเมืองไทย
ยิ่งใหญ่เลย
ที่ได้รับโอกาสนะครับจากสนามช้าง International Circuit ครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็ไปติดตามชมมีการถ่ายทอดอะไรไหม live stream อะไรไหม
เต็มที่ครับพี่
เต็มที่เลยนะ
ครับผมทางช่องของช้าง International Circuit นะครับ แล้วก็ไลฟ์ของ Classic Revival ครับ
อ๋อฮะก็ไปติดตามกันได้นะครับ ใครว่างก็ไป
ไปเที่ยว 2 วัน 21 22 เข้าชมฟรี
มี อ๋อชมฟรีนะครับ จัดเต็มนะงานนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับเจ้าภาพพี่เองนะครับ
ครับ
นะครับ ในการที่ให้สถานที่ในการจัดงานครั้งนี้ด้วยนะครับแต่วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ